ครอบครัวของคนรักไม่ปลื้มคุณ คนรอบตัวของเขาไม่ชอบคุณ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร ฐานะ อาชีพ เพศของคุณ หรือไม่มีเหตุผลก็ตาม คุณจะแก้ปัญหานี้ยังไง ครูแอ้มีเทคนิคที่จะทำให้คุณแก้ปัญหานี้ได้ ฟังให้ดีค่ะ ข้อที่ 1 อย่าปะทะแล้วเก็บมาเป็นอารมณ์ จากประสบการณ์การโค้ชคนมาเยอะ รู้เลยว่า เมื่อพ่อแม่คนในบ้าน คนรอบตัวของคนรักไม่ปลื้มคุณ คุณก็พยายามที่จะแก้ตัวและปะทะอารมณ์อยู่เสมอๆ และที่ร้ายกว่านั้น คุณเอาอารมณ์นี้มาใส่กับคนรักของคุณ กลายเป็นทะเลาะใหญ่โตเข้าไปอีก ถ้าคุณเจอข้อนี้คุณต้องหลีกเลี่ยงและเพิกเฉยมันซะ จะทำให้ปัญหานั้นลดลง ข้อที่ 2 เช็คว่าแฟนของคุณเป็นคนแบบไหน เขารักคุณ เขาแคร์คุณที่ตัวของคุณเองหรือเปล่า เขามีความเป็นตัวของตัวเองหรือว่ามีความเป็นผู้ใหญ่ที่มากพอจะตัดสินใจด้วยตัวเองไหม สิ่งนี้คุณต้องเช็คค่ะ ถ้าเขามีเหตุผลของตัวเอง หรือเป็นผู้ใหญ่มากพอ คุณจะได้ไปต่อ ข้อที่ 3 คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองกับใคร คนที่คุณจะต้องพิสูจน์ด้วยก็คือตัวของคุณเอง เสียเวลาในการที่จะพยายามบอกให้ใครรู้ว่าคุณคือคนดี แต่คุณต้องดีขึ้นเรื่อยๆ ชนะตัวเองขึ้นเรื่อยๆ ชนะให้กลบข้อจำกัดที่คนรอบข้างของตัวคุณและแฟนคุณสร้างขึ้นมา เขาเกลียดคุณที่คุณฐานะไม่ดี ที่คุณไม่ประสบความสำเร็จ หรือว่าคุณเกิดมาในเพศอะไร บางครั้งเหตุผลของคนรอบตัวแฟนคุณอาจจะเป็นแค่ความห่วงใย ต่อคนที่เขารักก็ได้ ดังนั้นคุณจึงทำตัวเองให้รวยขึ้น ประสบความสำเร็จมากขึ้น มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และที่สำคัญคุณต้องมีความสุขให้มากขึ้น เมื่อคุณทำได้ คุณพิสูจน์ให้กับโลกรู้ว่าคุณสามารถที่จะดูแลคนรักของคุณได้ รอบข้างเป็นเพียงปัจจัยภายนอกเท่านั้น และเขาจะหันมาสนใจยอมรับในตัวของคุณเอง จงชนะตัวเองไม่ใช่ทำไปเพื่อชนะคนอื่น และถ้าคุณสนใจที่จะเรียนรู้วิธีการเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างในปัญหาของความรักความสัมพันธ์ คุณสามารถที่จะลงเรียนคอร์สเทพและเทพีแห่งรักได้ โดยคอร์สนี้นะคะเป็นคอร์สที่พรีเมียมสุดๆ ที่ทำให้หลายๆคนประสบความสำเร็จในความรัก แล้วไปเจอกันในคอร์สค่ะ